ความมุ่งหมายของปปช.ประสงค์ให้เกิดการปลูกฝัง ปลูกฝังเริ่มตั้งแต่เยาวชนแต่เล็กแต่น้อยมาจนถึงในระดับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจใดๆก็ตาม อาศัยหลักการในทางการปกครองส่วนหนึ่ง ผสมผสานกรอบมโนทัศน์ ของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา สรุปว่าครูบาอาจารย์แม้กระทั่ง วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐมนี้ก็ขอฝากไว้ว่า ในการบริหารงานในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้น นอกเหนือจากใจจะบริสุทธิ์ ใจจะปราศจากเงื่อนไขในการจะทำให้ไม่ถูกไม่ควรแล้วนั้น หลักฐาน เรียกกันเป็นภาษาปัจจุบันว่า paper ก็ต้องทำให้ถูกกฎถูกระเบียบด้วย อาศัยความรู้สึกที่เอาธรรมะมาเป็นบรรทัดฐานอยู่ในใจ ดังคำโบราณที่ท่านกล่าวสอนเอาไว้ ให้ลูกหลานได้ตระหนักว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์สุดประเสริฐ งามพร้อมเลิศก็ด้วยธรรมประจำจิต ถึงต่ำต้อยน้อยค่าราคานิด จงรู้คิดสร้างคุณค่าราคาคน รวมความว่า คุณค่าราคาคนอยู่ที่ความสุจริต ความสุจริตก่อเกิดจากคุณธรรมที่มีอยู่ในใจ ในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนหลักธรรมไว้หลายประการ แต่ประการหนึ่งที่ควรหยิบยกมาเป็นบรรทัดฐาน คือหิริ ความละอายแก่ใจ และโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป เมื่อการกระทำที่ออกไป มีใจเป็นที่ตั้ง ถ่ายทอดออกมาทางกาย ทางวาจา อยู่บนฐานแห่งสุจริต การกระทำใดๆอันเกิดจากทวารทั้งสามย่อมเป็นไปโดยสุจริต นี้เป็นความประสงค์ของปปช.และเป็นความประสงค์ของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา รวมความว่าในอดีต เราอบรมหล่อหลอมเรียนกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือวิชาหน้าที่พลเมือง แล้วก็วิชาศีลธรรม แล้วเราก็เอาวิชาศีลธรรมนี้เองมาเป็นบรรทัดฐาน ผสมผสานให้สอดคล้องกับกฎระเบียบของสังคมอันเรียกว่ากฎหมาย คู่กันไปอย่างนี้ และอาศัยถือหลักเรียกว่า Good Governance คือการบริหารราชการในทางที่ถูกที่ควรเรียกว่าที่ดี จุดใหญ่ใจความของการที่เราท่านทั้งหลาย เป็นพระสงฆ์บ้าง เป็นครูบาอาจารย์บ้าง ย่อมมีหน้าที่ต้องสื่อ ต้องสอนในสิ่งที่เหมาะที่ควร เป็นประโยชน์ทั้งส่วนปัจจุบัน และไม่เป็นโทษภัยในอนาคต รวมความว่าที่ปปช.กำหนดให้มีหลักสูตร Anti-Corruption Education ในครั้งนี้นั้น หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ขอให้ถือกุศลจิต กุศลธรรมเป็นที่ตั้ง ละอกุศลจิต ละอกุศลธรรม ให้คลาย ให้หาย ให้หมดไป แม้ในบทสรุปจะมีข้อกำหนดที่อยู่ในหลักสูตร เอาสัมมัปปธานสี่มาเป็นบรรทัดฐาน จะประกอบด้วย สังวรประธาน เพียรระวังยับยั้งอกุศล ปหานประธาน เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ละสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประธาน เพียรเจริญก่อให้เกิดกุศลสิ่งดีงาม และอนุรักษณาประทาน เพียรรักษาเอาไว้ให้ได้ ซึ่งความดีงาม และต่อยอดให้ความดีงามนั้น เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นี้คือหลักการที่ผสมผสานหลักเกณฑ์ของปปช.และมโนทัศน์ในกรอบแห่งพุทธธรรม สามารถนำไปสื่อสารอบรมสั่งสอนเยาวชน ให้มีความละอายแก่ใจและความเกรงกลัวต่อบาป ทำดังนี้ได้ค่อยๆช่วยกัน คนละไม้คนละมือคนละทิศคนละทาง เยาวชนเราสังคมเราก็จะปราศจากทุจริตและมีความสุจริตเพิ่มขึ้นตามสมควรแก่ความปรารถนา ขอเจริญพร